เอ๊
เป็นน้ำเย็นให้ชิมคุณกันได้เลยครับ
ทำภาพหัวใจ
ได้เลยค่ะสักครู่นะคะ
ครับ
ต้องปิดหมดให้มี
กดหัวใจให้ด้วยนะคะหมี่เกี๊ยวบอกค่ะ
หมี่เกี๊ยวทำหัวใจให้กล้องเลยลูกทำหัวใจให้กล้องสิคะเย้
เหยียบเข้ามาอีกเหยียบเข้ามาอีก
เฮ้ยวันนี้อยู่ฟังลุงเบ้นเฉยเลยวะ ปกติไม่ค่อยฟัง
อยู่อาศัยช่วงชุลมุน
ก็ไม่เหยียบเข้าไปอีก
ฝาไม่มี
ไหนกดหัวใจให้พี่ๆหน่อยค่ะ กดหัวใจหน่อยนี่
อ๋อนี่โปรตีน shake เหรอ
ใช่ มันเอาอันเนี้ยใส่ขวดใช่เนี่ย
นวัตกรรม
ตอนนี้กล่องแบบนี้
ใช้ยังไงอ่ะ
เหมือนโปรตีนช็อตเหรอครับ
เอาเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เคยเห็น
มันคือขวดแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วมันใส่ยังไงอ่ะ
พี่ต้องลอกฟอยล์ด้านล่างออกก่อนพี่
นี่ป้าแกะตรงนี้ก่อน
อ๋อ
แล้วป้าก็ปิด
กล่องแบบนี้วาง
เดี๋ยวเอาแกะก่อนให้ดู
แนวตั้งได้ไหมคะ เดี๋ยวจะได้เห็นแบรนด์ด้วย
อันนี้
ตั้งแนวตั้งเหรอ
โอ้
ใช่ไหม
อันนี้เขาเป็นฝาขวดน้ำเลยนะฮะ
ใช่
เป็นฝาขวดน้ำ
เฮ้ยเออว่ะ
นี่โปรตีนช็อตพกพาง่าย
เฮ้ยโปรตีนช็อตไม่เคยเห็นเลย
แต่ว่าบางจริงๆรุ่นนี้ไม่ต้องแกะก็ได้ เพราะว่าตอนกดมันจะไม่หล่นออกมาด้วย
ถ้าไม่แกะเราจะ
ต้องแกะไหม
เราจะบีบข้างบนค่ะ
ต้องแกะ
ต้องแกะฟอยล์ค่ะ
อ๋อต้องแกะ
ต้องแกะฟอยล์นะคะ นี่แกะไอ้ฟอยล์ตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ปึ๊บเข้าไปเลยค่ะ
ปึ๊บแล้วก็เช็ค
อุ๊ยก็พอดีกับขวดเลยนะ
เฮ้ยดีมากเลยพี่เหมียว
โอ้โห
แล้วก็เขย่าครับเขย่า
เฮ้ยสะดวกอ่ะ
มีแก้วเขย่าหน่อยค่ะ
เริ่มอยากเขย่าแล้วทีนี้
เช็ค
เขย่าอีกเขย่าอีก
มีเกี๊ยวเช็คกับป๊าป๊า
เป็นไงคะเยี่ยมไหมคะเลิศไหมคะ
เลิศค่ะ
หยิบซ้อนคลิปหน่อย
เลิศมากเลย
ไหนเช็คหน่อยค่ะ ช่วยป๊าป๊าเช็คหน่อยค่ะ
เอ้โอ้โห
ไหนไหนชนกับ
นี่ชนปะ
ชนกับป๊าป๊าหน่อย
หนึ่งสองสาม
โอเคเอาเช็คอีกทีหนึ่ง
อันนี้เขย่าเซมซีหรอกครับแบบนี้
นี่ทุกคน
คล้ายๆเลย
มัน
หลุดมานี่โดนนี่
มันฝาปิดเข้าไปนี่ก็ใช้ได้เลยนะ เนี่ยดูดิเขย่า
ดื่มได้เลยนะครับ
ละลายง่ายด้วยนะ
ละลายง่ายมาก
ละลายง่ายมาก
สามารถยกดื่มได้เลยครับ
นี่ขนาดน้องหมี่เกี๊ยวเขย่ายังละลายเลยนะ
ละลายหายไปเลยทุกคน
ครับ
นี่คืออะไรนี่รสอะไรครับเนี่ย
ร้อนละลายได้หมดเลยครับ
คืออะไรครับพี่
เป็นกาแฟผงสำเร็จรูปบรรจุผงในรูป
กาแฟผงสำเร็จรูป
กาแฟ
สามารถละลายได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นครับ
ทุกอันเป็นกาแฟหมดเลยใช่ไหมครับ
ละลายทั้งร้อนเย็น
ใช่ครับ
ว้าว
มีระดับการคั่วเป็นคั่วเข้ม ตัวสีแดงจะเป็นกาแฟคั่วเข้มครับ เป็นกาแฟไทยลาวบราซิล
อ๋อคั่วเข้ม
โอเค
กาแฟคั่วเข้ม
อ๋อนี่
สีส้มจะเป็นกาแฟคั่วกลางครับ
สีส้มคั่วกลาง
ไทยโคลอมเบียเอธิโอเปีย
ค่ะ
อ๋อผลิตที่เอธิโอเปีย
สีน้ำเงินจะเป็นกาแฟคั่วกลางกลิ่นบลูเบอร์รี่ครับใครชอบหอมๆแนะนำกลิ่นนี้เลย
สีนี่ผมหยิบสีอะไรมาไม่รู้อ่ะเมื่อกี้หอมมากเลยอ่ะ
เอาละวันนี้กาแฟเข้าหลายแบรนด์ครับ
เฮ้ยหอมมากเลยอันเนี้ยเฮ้ยอันนี้หอมจริง
หน้าสีแดง
ลองดมหอมจริง
เมื่อกี้หน้าสีแดงนะครับ
เฮ้ย
หอมจริงหอมแบบ
ราคาหน่อยค่ะ
หอมแบบเบอร์รี่อ่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เฮ้ยพี่โคตรหอมเลย
ตอนนี้ราคาปกติ 350 บาทครับในไลฟ์ของคุณกันจะเหลือ 280 บาทครับ
เฮ้ย
เฉพาะในไลฟ์ของ
หอมแบบเบอร์รี่นะ
280ได้กี่ช็อตพี่ได้กี่ช็อต
กล่องนึงกี่ช็อตฮะ
ได้10 แก้วครับ
โอ้โห
10 แก้ว
10 ขวดเลย
ตกแก้วละ28 บาทเองครับ
เฮ้ย
เอาแล้วมีแถมขวดอยู่ในนี้ด้วย
ดีมาก
ใช่
ขวดอยู่ในกล่องนี้นะครับ
มีขวดด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็มีช็อตเป็นฝาแบบนี้เลยเป็นเซต
โคตรดี
เดี๋ยวก่อนนะไอ้รสเบอร์รี่เนี่ยมันไอ้ที่มันกลิ่นออกเบอร์รี่เบอร์รี่เนี่ยมันสีไหนอ่ะ
น่าจะสีแดงนะพี่
สีม่วงครับ
สีม่วง
สีม่วงนี่
อ๋อเหรอ
โคตรหอมเลยอ่ะ
ตัว
หอมไหมพี่
ม่วงอันไหน
ไม่เหมือน
อันไหนม่วง
กาแฟเพียวๆนะ
ใช่กินแล้วแบบติดกลิ่นเบอร์รี่เลย
อ๋อนี่ม่วงเหรอ
ม่วงคั่วกลาง
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินกาแฟแบบกลิ่นเข้มๆนะผมว่ากลิ่นเบอร์รี่อย่างเงี้ยช่วยได้
work เลย
ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ
กินแล้วมันเหมือนมันก็เป็นไม่ได้หวานไม่ได้อะไรนะแต่กินแล้วมีกลิ่นเบอร์รี่ กินแบบ
ฝาของเราสามารถสวมน้ำดื่มได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ
แล้วก็กาแฟดำพวกนี้คือเป็นอะไรที่ดีต่อสุขภาพอยู่แล้วทุกคนรู้ประโยชน์ของเขาอยู่แล้วแหละแล้วก็กินบางคนเนี่ยเขาติดนะกินทุกวันนะอย่างหมิวก็ต้องกินทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นมันจะไม่มี energy
คือเอาติดรถไว้ได้ติดไว้ได้นี่คือสะดวกสบายด้วยได้ทุกที่
สะดวกเวลาแล้วก็มีขวดนะให้แล้วก็แต่ละช็อตมีฝาไว้ให้เลยนะครับทำอย่างดี
ผมโหผมอยากชิมทุกอันเลยว่ะอันนี้
ค้างนะ
ไม่ชิมแบบเจียจิบอ่ะ
ได้ดิ
ได้พี่ลองสิลองแกะเลยนะ
ไม่เพราะผมลองชิมแล้วอ่ะ มันเจ๋งนะ
เนี่ยผมไม่เคยเห็นนะผมพูดตรงจากใจนะอยู่ในวงการแบบ
นี่กลิ่นเดียวกันเมื่อกี้นี่รสเดียวกัน
เนี่ยอันนี้คือ
เอาสีอื่นมาชิมหน่อยดิ
สีอื่น
สีฟ้าได้สีฟ้าได้
สีฟ้านะครับอันนี้เขาจะมีสีบนฝาให้อันนี้มีสีบนฝาให้เลือก
ฟ้า
นะครับ
เอาไปกัน
อันนั้นด้วยกันเอาไปละ
เอาใส่น้ำหน่อย
นิดนึงนะคะคุณพี่ขา
สวมใส่น้ำดื่มได้ทุกขวดรูปแบบเลยนะครับที่เราซื้อน้ำดื่มในร้านสะดวกซื้อ
เช็คเก่งซะด้วย
เช็คหน่อยเช็คหน่อย
นี่ละลายง่ายด้วยนะเนี่ยน้องหมี่เกี๊ยวแบบว่าเขย่าเขย่าก็ละลายแล้ว
ละลายแล้ว
ลูกทุกท่านครับให้ไวเลยให้ไวเลย
ปกติอะถ้ากาแฟอันอื่นอะ
นี้ครับ
มันจะไม่ค่อยละลายในแบบน้ำธรรมดานะคะ
อีก2 นาทีกดได้กดเลย
ซื้อติดบ้านติดรถไว้ได้เลยทุกคนอันนี้สะดวกมากสำหรับใครที่ตื่นเช้ามาแล้วรู้สึกว่าชั่วโมงเร่งรีบ
ใช่
อันนี้ก็คือต้องมีติดรถไว้เพราะตัวเองเป็นคนติดกาแฟเนาะแต่ตื่นมารู้สึกว่าอุ้ยไม่กระปี้กระเป๋าแต่กาแฟก็ต้องกิน
ได้ไหมสีอะไรพี่สีอะไร
ติดรถไว้
ดมนี่ดม
ง่ายพี่หมิวเคยกินกาแฟทุกวันใช่ไหมเคยเห็นแบบนี้ไหม
ไม่เคย
นะ
แต่ปกติอะกาแฟแบบนี้พี่เอกมันต้องใช้น้ำร้อนไม่งั้นมันไม่ละลาย
ถูกต้อง
แล้วนี่สะดวกเป็น
สีฟ้ามาปะเนี่ย
คนกินร้อนก็ผสมน้ำร้อน
กินเดียวกันเลย
คนกินเย็นก็ผสมน้ำเย็น
ใช่
แล้วพี่การบอกมีกลิ่นแบบออกเบอร์รี่เบอร์รี่
กินเดียวกันนะ
รับประทานง่าย
สีฟ้า
คนโอ้โหรีบกดผมบอกเลย
work ว่ะ
ครับ ตอนนี้ครับ
อันนี้ work ทุกคนผมอยากให้ลองกดตะกร้าดู
เอาติดรถไว้
อันนี้เป็นกาแฟที่
ประหยัดเวลาแวะแบบ
กินง่าย
เร่ง
หอม
เร่งด่วนในหยิบมันขึ้นมาเลย
ชนแก้ว
ค่ะคุณพี่ขาขออนุญาตสรุปนิดนึงนะคะต้องบอกกันเลยว่าถ้าเป็นนะคะรสนะคะคั่วเข้มนะคะน้องเหมาะนะคะกับตัวกล่องนะคะแดงตัวนี้นะคะคุณพี่แล้วก็ถ้าคุณพี่อยากได้คั่วกลางค่ะนะคะน้องแนะนำเลยนะคะเป็นตัวน้องส้มนะคะกับตัวน้องฟ้านะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวน้องฟ้านะคะจะมีเป็นตัวกลิ่นนะคะเบอร์รี่นะคะให้คุณพี่ด้วยถ้าเป็นตัวกล่องสีชมพูค่ะคุณพี่ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวรวมรสชาตินะคะ1กล่องจะได้ทั้งหมดนะคะ10แคปซูลหรือว่า10แก้วนั่นเองค่ะใครอยากได้ไปติดรถหรือว่าติดบ้านคุณพี่กดในตะกร้าได้เลยนะคะ
ได้จ้า
เฮ้ยสะดวกสบายนะแล้วกล่องเขาทำดีมาก
ใช่ค่ะ
นะครับหนึ่งกล่องมี10ช็อตนะฮะ
วันนี้ลอยกระทง
10วินาทีสุดท้าย
ครับ10ล้อนี่ก็ติดรถได้เลย
ใช่ใช่
ไม่ต้องแวะเติม
ส่งฟรีมีปลายทางด้วย
ใช่แล้ว
อันเนี้ย
ความสนุก
อันนี้ผมว่า
เข้าไปดูในตะกร้าเขาได้อะ
กลิ่นหรูหรานะ
ว้าว
ผมบอกเลยเป็นกาแฟที่แบบกลิ่นดีเวลาเราไปกินแบบกาแฟแบบแบรนด์ดังๆเงี้ยที่เขามีกลิ่นมีอะไรพวกเนี้ย
มันจะแบบ
อันเนี้ยผมว่ากลิ่นเนี้ยหากินยากด้วยนะ
แล้วคอกาแฟนะคั่วเข้มคั่วกลาง
คุณต้องลองอันเนี้ยผมบอกเลยผมแนะนำนะถ้าใครเชื่อผมนะผมแนะนำผมอยากให้ลองไปชิม
คือเอาแบบรสรวมก็ได้
คือกลิ่น
ใช่
เอาแบบรสรวมก็ได้
รสรวม
รวมไปเลยเอาไปลองก่อนเปิดใจแต่สำหรับหมิวรู้สึกว่าถ้าซื้อไปอ่ะได้ใช้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดอันเนี้ยเราไปปกติเราแวะกินกาแฟเนี่ยแก้วนึงก็40 50แล้วนะแต่วันนี้มันไม่ถึงนะทุกคนนี่
ไม่ใช่ผมจะบอกงี้นะคือกลิ่นเขาอ่ะไม่ใช่กาแฟหลักสิบนะเขาเป็นกลิ่นกาแฟหลักร้อย
ใช่เป็นกาแฟแบบ
เพราะผมคนกินกาแฟ
ราคานี้นะฮะแต่รสชาติแบบ world class นะฮะ
กินดีกินดี
ได้เลยปกติแบรนด์ดังๆเราจะได้กินกาแฟดีขนาดนี้ต้องมีแบบหลักร้อยกว่านะแต่วันนี้แบบไม่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะกล่องนึงใช่ป่ะ
กินดีกินดี
280 บาท
280 บาทครับผม
10 แก้วอะครับได้10 แก้วอะครับ
10 แก้ว280ตกแก้วละ28 บาททุกคนกดเถอะ
แล้วมีขวดอยู่ในกล่องด้วยนะครับ
ที่การชมรสชาติชมกลิ่นหอมเขาบอกว่าราคาประหยัดแต่รสชาติชั้นแบบ first class เลย
ใช่
กลิ่น
คั่วเข้มคั่วกลางมีหมดเลยนะ
ผมบอกเลยกลิ่นทุกคนเนี่ยหากลิ่นอย่างนี้นะมันยากหากินยากจริง
ทุกคนลอง
แล้วใส่ใจ
กลิ่นมันเป็นกลิ่นแบบเบอร์รี่ผมไปเจอกลิ่นเบอร์รี่มาอันนึงผมว่าอันอื่นเดี๋ยวผมจะลอง test ดมดู
มีเกี๊ยวอย่าลองนะลูก
อย่าลองนะลูก
พี่ขา
อเมริกาโน่รวมรสชาตินะ
ขออนุญาตแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะรสชาตินะคะแต่รสชาตินะคะมีความแตกต่างกันเนาะถ้าเป็นกล่องนะคะสีแดงนะคะตัวนี้นะคะน้องแดงของเรานะคะเขาจะเหมาะกับคนที่ชอบนะคะกินกาแฟนะคะรสเข้มข้นนะคะตัวนี้จะเป็นรสที่เข้มข้นมากๆถ้าใครนะคะเหมือนคล้ายๆแบบว่า
เอาเลมอนมาใส่น้ำ
เข้มหรือว่ากินกาแฟดำนะคะน้องแนะนำเป็นตัวนะคะน้องแดงได้เลยค่ะ
สีแดงคั่วเข้มครับ
ใช่แล้วก็คุณพี่ขาถ้าเป็นตัวกล่องส้ม
กล่องส้มฮะ
กล่องส้มนะคะกับกล่องฟ้านะคะสองตัวนี้นะคะจะเป็นคั่วกลางค่ะแต่ว่าถ้าอยากได้เป็นตัวครีมเบอรี่นะคะเข้าไปด้วยน้องแนะนำนะคะเอาตัวกล่องฟ้าไปนะคะ ส่วนกล่องชมพูค่ะคุณพี่ตัวนี้นะคะ จะเป็นรสชาติรวมนะคะคุณพี่กดได้เลยนะคะ จะมีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางอยู่ในนี้นะคะ1กล่องจะได้ทั้งหมดนะคะ10แคปซูลนะคะ แล้วก็จะมีแก้วนะคะอยู่ในกล่องด้วยคุณพี่ขาคุ้มมากๆเลยนะคะต้องบอกเลยว่านะคะค่าเฉลี่ยนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ1แคปซูลนะคะ28 บาทเท่านั้น วันนี้มีเก็บปลายทางแล้วก็ส่งฟรีด้วยคุณพี่กดในตะกร้ากันก่อนได้เลยอย่าค้างตะกร้ากันนะคะ
กดได้เลยครับผมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะครับ
กดแล้วรับผิดชอบด้วยนะฮะ
ขวดที่แบบ
มีความรับผิดชอบกันหน่อยฮะ
ขวดน้ำเปล่าธรรมดาที่ไม่ได้ติดมากับในนี้ก็ชงได้นะ
เช็ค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 
มีเช็คเช็คเช็ค
เช็ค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 โอ้โหเฮ้ยละลายแล้ว
ละลายละลายละละลายละนี่คือพร้อมรับประทานแล้ว
ละเอียดยัง
พร้อมดื่มแล้วให้แบบป้า
กินนะคะแต่ทุกคนอันนี้ผมอยากให้ชิม
ตาแข็งเลยป้า
จริง ผมชอบเจ้าของแบรนด์ ผมชื่นชมนะทำกาแฟออกมากลิ่นหอมมากผมขอชมเลยครับผมเป็นคนกินกาแฟแล้วผมบอกเลยว่าอันเนี้ยกลิ่นเขาหอมจริง
หากินยาก
หากินแนวเนี้ยกลิ่นยากมีกลิ่นบลูเบอร์รี่เอยมีกลิ่นอะไรผมจะดมเลมอนหน่อย
เลมอนไม่เคยมีกาแฟกลิ่นแบบนี้นะในประเทศไทยหากินยาก
อเมริกาโน่
ให้ป้าเจนกดดีกว่า กดนี่กดของตัวเองกลับบ้านไปหลายอันแล้วเนี่ย เพราะราคาดีกว่าเวลาเราไปซื้อเอง
พี่ยืนจนตังค์ไม่เหลือแล้วเนี่ยกด
กาแฟกินกันทุกวันโอเคฝากแบรนด์หน่อยครับเจ้าของแบรนด์ฝากแบรนด์หน่อยครับ
เช็คก็เช็คครับ เป็นกาแฟผงสำเร็จ รูปละลายน้ำเย็น
เสร็จไม่ดี เสร็จไปละ
บรรจุผงในรูปแบบฝาขวดน้ำดื่มครับทำให้ง่ายต่อการพกพาง่ายต่อการใช้งานเพียงแค่ฉีกฝาฟอยล์ครับสวมฝา ของเช็คก็เช็คลงขวดน้ำดื่มแบบใดก็ได้นะครับที่เราสามารถหาได้ในร้านสะดวกซื้อดื่มได้ทั้งรูปแบบที่เป็นน้ำเย็นเลยนะครับเพียงแค่สวมฝาและทำการเช็คกระเช็คเพียงไม่กี่ครั้งครับก็มีอเมริกาโน่เย็นพร้อมดื่มได้ในทุกที่ทุกเวลาครับง่ายๆแค่นี้เองขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสุดยอดมากสุดยอดมากฝากด้วยนะครับทุกคนใครที่อยู่ในตะกร้าสามารถกดได้อยู่นะครับปักตะกร้าทิ้งไว้นะขอบคุณครับ กดได้ยันจบไลฟ์เลย ขอบคุณครับ
เฮ้ยอันนี้ดีดีดี
เฮ้ยอันนี้ work
แบบเนี้ยมาผมบอกเลยว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ใหม่แล้วเป็นของไอเดียเป็นของแบบแล้วตัวบลูเบอร์รี่นะทุกคนกินบลูเบอร์รี่เนี่ย work มาก
อินโนเวชันใหม่นวัตกรรม
ใหม่ใหม่ใหม่
อันนี้ใหม่มาก
อันนี้ใหม่มาก
ถ้าใครที่แบบชอบกินกาแฟดำแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะกินยาก
ต่อไปเป็นอะไรจ๊ะ
กินเลยหอม
ฮะ
มาของ
มาของมาแล้ว
มีเกี๊ยวบอกพี่ๆหน่อยค่ะมาใช้เวลามีเกี๊ยวพี่ๆขากดหัวใจหน่อยค่ะ
มันมีเกี๊ยว ขอหัวใจนะค่ะ
หัวใจให้หนูใจหน่อยค่ะ
ขอหัวใจให้มีเกี๊ยวหน่อยค่ะ
เต้นให้พี่ดูหน่อย
หัวใจ
เต้นหน่อยเต้นโซดาป๊อป
น่ารักมากเลย
ต้องมีเพลงโซดาป๊อปหน่อย ทำยังไงเขาทำยังไง เขาเต้นยังไงเขายักไหล่ยังไงนะ เศรษฐีโซดา
น่ารักจังเลยอ่ะ
หมี่เกี๊ยวมาคนดูขึ้นเลยอ่ะ
เออ นั่นดิคนรอหมี่เกี๊ยวมาพักใหญ่แล้วเนี่ย
มาเลยครับมาครับ ตะกร้าต่อไปครับเชิญรับครับ
อุ้ยใช่อันนี้ผมจะสวยเหรอ
มีคุณป้าบอกว่ากดให้หมี่เกี๊ยวหลายหัวใจแล้วค่ะหมี่เกี๊ยวหันไปขอบคุณคุณป้าหน่อยค่ะ บอกขอบคุณค่ะ
หมี่เกี๊ยวมาลอยกระทงกับป๊าป๊าวันนี้
เกี๊ยวนี่พระจันทร์เต็มดวงสวยมาก
เออว่ะจริงด้วยว่ะ
สวยมาก วันเพ็ญเดือน12
กระทงมาอวดป๊าป๊าด้วยวันนี้เขาไปทำมาจากโรงเรียน
ทำกระทงมาด้วยเหรอคะ
พระจันทร์สวยมากทุกคน
มีกระทงมาให้ป๊าป๊าดูเหรอคะ
วันเพ็ญเดือน12ครับวันนี้ พระจันทร์สวยๆแบบนี้เลย
เก่งมากแบนโฟน แต่พออเล็กต้องถือเข้าไปข้างหน้าหน่อยแล้วล่ะ
พี่ป๊อป
อ๋อโฟนเสียงเหรอ
โฟนเสียงกระทงหมี่เกี๊ยวให้หน่อย
อเล็กเดี๋ยวผมถือตรงนี้ให้
โฟนเสียงไม่เห็นหน้า
นะอ่ะหมี่เกี๊ยวหมี่เกี๊ยวอ่ะนี่ใครอยากมาลอยกระทงกับหมี่เกี๊ยวมาได้เลย มาได้เลย
พร้อมนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะจากแบรนด์มาเดย์นะคะ
ครับสวัสดีครับ
สินค้าที่นำมาวันนี้จะเป็นสครับผมนะคะ พี่ๆรู้จักสครับผมกันไหมเอ่ย
ไม่รู้จักเลยจ้ะใหม่มากเลยคืออะไรจ๊ะ
สครับผิว
ใช่หลายๆคนอาจจะยังแบบว่าไม่คุ้นเนาะกับสครับผมก็ขออธิบายก่อนนะคะ ว่าสครับผมเนี่ยคืออะไรสครับผมจริงๆแล้วก็คือเหมือนกับสครับผิวเลยค่ะ เราสครับผิวเพื่อผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตุยแล้วออกเนาะเพื่อให้ผิวสะอาดแล้วก็พร้อมรับการบำรุงค่ะสครับผมเนี่ยก็คือคอนเซปต์เดียวกันเลย ลองนึกภาพดูว่าอะแต่ละวันเราไปเจอทั้งฝุ่นมลภาวะสิ่งสกปรกเนาะรวมถึงแบบอุปกรณ์แต่งผมต่างๆ อย่างพี่ๆวันนี้ที่แบบว่าแต่งตัวไปลอยกระทงการใช้เจล แล้วก็แว็กซ์สเปรย์จัดผมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันสะสมอยู่ในหนังศีรษะเรื่อยๆแล้วว่าแชมพูเนี่ยมันล้างออกไม่หมด แล้วมันก็จะทับๆกันอยู่นะแล้วก็อุดตันที่รูขุมขน แล้วก็เป็นสาเหตุหลักนะคะทำให้ผมร่วงผมมัน
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็มีกลิ่น
ก่อนจะไปข้อมูลราคาปกติเท่าไหร่ครับพี่
ราคาปกติเนี่ย 590 บาท แต่ว่าในไลฟ์คุณการพิเศษเลยก็คือ 350 บาทเลยค่ะ
โอ้
เอา
590
ส่งฟรีด้วยนะคะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วย
ส่งฟรีด้วยครับผม มีปลายทางไหมฮะมีปลายทางไหมฮะ
มีปลายทางด้วยค่ะ
อันนี้ควรใช้ทุกวันไหมคะ หรือว่ายังไงดีคะ
ถ้าเกิดว่าผมมันมากๆนะคะ แนะนำให้สครับอาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่ถ้าผมแบบไม่ได้มันมากผมปกติอย่างเงี้ยอาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะสำหรับคนที่ผมแห้งมาก2 อาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ
ทำมาให้ป๊าป๊า
ถ้าอย่างนั้นก็ใช้ได้นานเลยเนี่ยทุกคนเพราะหลอดหนึ่งมันเยอะมาก หลอดหนึ่ง150เลยนะ
ใช่150 กรัมครับ 5.3
ใช่ค่ะ
นะครับ
ลองบีบออกมาเนื้อสครับเนี่ยจะเล็กมากๆค่ะแล้วใช้เกลือทะเล 100% เลย สามารถละลายกับน้ำได้เลยไม่อุดตันรูขุมขนแน่นอนค่ะ
มาครับผม
ผมนะใส่ผม
ใส่มือ
เนื้อมันจะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ ทุกคน
พี่หมิวเคยใช้ไหม
ไม่เคยเลยพี่
ใหม่มาก
เป็นสีแบบของ charcoal ค่ะ เรามีส่วนผสมของ charcoal ด้วย
เกลือแบบเกลือธรรมชาติ
อันนี้มันจะเหมือนแบบ feel สักๆ
ใช่ค่ะ ถ้าโดนน้ำจะละลายไปเลย
เอาโดนน้ำละลายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ลองใช้น้ำ
เคยแต่สครับผิวเพิ่งเคย
มีกะละมังไหมกะละมังกะละมัง
กะละมังเลยจ้าเอาไปกันเราดู
เดี๋ยวแป๊บนึง
น้ำจากกระมังหน่อยครับ
อันนี้ทรายจากทะเลป่ะครับเนี่ย
เป็นเกลือ
เกลือเกลือ
เป็นเกลือ
เกลือ
ขอโทษเกลือจากทะเล
ขออนุญาตแจ้งนิดนึง
อ่ะเป็นเกลือธรรมชาติค่ะ เกลือทะเลธรรมชาตินะคะ
อันนี้ของมีเกียวใช่ไหมครับ
ละลายได้เลยแล้วคือมันจะเกิดฟองแล้วก็ละลายไปเลยค่ะ ไม่อุดตันรูขุมขนปกติถ้าเกิดแบบเป็นผลไม้เปลือกแข็งอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบบาดหนังศีรษะได้อะไรเงี้ย แต่ว่าเกลือเราก็คืออ่อนโยนมากค่ะ
กลิ่นเหมือนมิ้นท์เหมือนอะไรสักอย่าง
คือปกติเนี่ย
เออขอดูมันนี่
ทำความสะอาดหนังหัวแล้วเนี่ยปกติ
เป็นกลิ่นของโรสแมรี่ค่ะ
อ๋อโรสแบรี่กลิ่นถึงหอมๆแบบธรรมชาติสมุนไพรสมุนไพรหน่อย
เนี่ยพี่เป็นเกลือชัดเลยดูดิเกลือ
เออเป็นเกลือทะเลเกลือทะเลเกลือธรรมชาติ แล้วก็
อ๋อเป็นเกลือธรรมชาติ
ช่วยให้
ใช่ค่ะ
หนังหัวสะอาดขึ้น
เออ
อันนี้ดีอันนี้ดี
ใช่โรสแมรี่คือทั้งหอมแล้วก็บำรุงผมด้วย
ไม่ครับมันจะละลายไปไม่บาดหัว
มันจะละลายน้ำไม่บาดหัว
ไหมครับเจ้าของแบรนด์
ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวลองทำให้ดู
นี่การกังวลเรื่องแบบว่าเอ้ยเกลือจะบาดหัวไหมครับ
อ่า
อ่า
ไม่บาดหัวแน่นอนค่ะ
เอามุกออกก่อน
โดนน้ำก็คือละลายเลย แล้วก็
แต่ถ้าละลายนี่คือ
มีส่วนผสมของ charcoal
ใช่ดีเลยอ่ะ
ดีเลย
อ่า
ขออนุญาต
แล้วก็ packaging นะคะ packaging เราทำมาแบบพิเศษมากใส่ใจมากๆคือเป็นหลอดที่สามารถบีบลงหนังศีรษะได้เลย
ค่ะ
อยากให้ทุกคนลองกดนะให้ไวเลย
ผมลองมือไปใส่น้ำแล้วละลายจริง
อันนี้
ละลายเลยอ่ะ
ละลาย
มันใช้ได้กี่วันทีอะครับ
ถ้าสำหรับคนที่ผมมันมากๆเนี่ย2 อาทิตย์ครั้งได้เลยค่ะ หรือ1 อาทิตย์ครั้งก็ได้ค่ะ
อาทิตย์ละครั้ง
ใช่ค่ะ วิธีใช้ก็คือใช้ก่อนสระผมทำให้ผมเปียกหมาดก่อน แล้วก็บีบสครับลงหนังศีรษะได้เลย ปกติถ้าเกิดสครับปกติแล้วเขาจะเป็นแบบกระปุกเนาะถ้าใช้มืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบโดนผมมากกว่าหนังศีรษะ มันก็จะไม่สะอาดไม่ถึงหนังศีรษะจริงๆแต่ของเราเนี่ยคือทำมาเป็นแบบว่าเป็นหลอดที่บีบลงหนังศีรษะได้เลยค่ะ
โอ้จริงละลายจริง
เฮ้ยมันละลายจริง
ผมเป็นคนหนังศีรษะมัน
พอเราไม่มีน้ำอ่ะมันจะรู้สึกสากๆนะ แต่พอเราใส่น้ำไปปุ๊บฟองมันจะ
หมุนไม่กี่ทีละลายหายไปเลย
เออ
ใช่ค่ะ
ดีมากค่ะ แน่นอนว่า
โคตรเจ๋ง
ยังไงเนี่ยถ้ามันไม่บาดหนังหัวแล้วแน่นอนทุกคน ขนาดผิว
ช่วยบำรุงหนังศีรษะด้วยนะคะ
กลิ่นหอมด้วย
กลิ่นสดชื่นเลยอ่ะ
กลิ่นสดชื่น
กลิ่นเย็นๆด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เย็น
กลิ่นดีด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับพี่
ออร์แกนิกไหมครับ
ได้ค่ะ ออร์แกนิกค่ะ ตอนนี้คือเป็นไวรัลมากใน TikTok แล้วก็สครับผมอะไรอย่างเงี้ย ต่างประเทศในยุโรปหรือว่าเกาหลีนะเขาฮิตทำกันมานานมากๆแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นอะไรนะคะ
จำหน่ายไปเยอะหรือยังครับตอนนี้
เยอะแล้วค่ะเกือบ10,000หลอดแล้วตอนนี้
แสดงว่า
ใช่ค่ะ